เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัย ได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนม้วนหนีคู่ต่อสู้เวลาคู่ต่อสู้เพรสซิ่งเร็วนะทุกคนนะโดยการใช้แค่อนาล็อกอย่างเดียวนะทุกคนโดยจะมีวิธีง่ายๆเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ทุกคนทำตามในคลิปนี้เลยนะทุกคนนะแล้วก็จะเล่นเต็มเกมให้ทุกคนดูสักหนึ่งเกมนะว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอห้าร้อยไลค์นะทุกคนนะเพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆนะทุกคนนะผมก็จะอธิบายให้ละเอียดที่สุดนะทุกคนเท่าที่ผมจะอธิบายได้นะทุกคนนะก็ไปดูกันเลยครับก็มาดูอย่างเช่นจังหวะแรกกันก่อนเลยนะทุกคนนะผมก็จะสอนก่อนนะว่าควรทำยังไงนะอันดับแรกนะทุกคนนะเวลาเรารับบอลเราห้าม speed เด็ดขาดนะทุกคนนะแล้วก็เวลาเรารับบอลนะทุกคนนะให้เราสังเกตคู่ต่อสู้นะว่าเขาวิ่งเข้ามาหาตัวนักเตะเราด้านไหนนะทุกคนนะอย่างเช่นจังหวะนี้เขาวิ่งมาแต่ด้านล่างแล้วก็เราก็หักขึ้นบนก่อนแล้วก็ค่อยม้วนลงล่างแบบนี้นะทุกคนนะดูเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกจังหวะหนึ่งนะว่ามันจะได้ดูชัดๆกันนะทุกคนนะก็มาดูอย่างเช่นจังหวะนี้ผมรับบอลใช่ไหมดูผมเห็นตัวหนึ่งมันจะวิ่งเข้ามานะทุกคนผมก็หักขึ้นบนก่อนแล้วค่อยลงล่างแบบนี้นะทุกคนนะมันก็จะหลุดได้ง่ายๆเลยนะทุกคนนะทำให้ เอ ไอ ฝั่งของเขามันบังคับยากนะทุกคนเอาง่ายๆเลยก็คือเวลาเราจะรับบอลแล้วก็ม้วนแบบนี้ทุกคนให้เราม้วนไปด้านใดด้านหนึ่งก่อนแล้วหลังจากนั้นให้เราม้วนกลับมาอีกด้านหนึ่งแบบนี้นะทุกคนเห็นไหมเขาจะงงเลยนะทุกคนดู มาดูอย่างเช่นจังหวะนี้นะทุกคนนะรับบอลมาปุ๊บผมจะหักลงล่างแบบนี้นะพอเขาจะเข้ามาผมก็จะหักกลับหลังแล้วก็ม้วนขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะทุกคนนะมันก็จะทำให้เราพลิกบอลแล้วทำให้เขาหลุดตำแหน่งได้ง่ายเลยนะทุกคนดูเวลาแอดรับบอลนะผมจะรับบอลด้านใดด้านหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยม้วนกลับคืนด้านเดิมนะทุกคนดูอย่างเช่นจังหวะนี้ผมม้วนขึ้นไปด้านบนแล้วก็ม้วนลงมาด้านล่างแบบนี้นะ เดี๋ยวถ้าทุกคนดูไม่ทันนะทุกคนเดี๋ยวผมจะมีอนาล็อกให้ดูอยู่นะแต่ดูจังหวะนี้ก่อนผมรับบอลลงมาด้านล่างแบบนี้ใช่ไหมดูเขาจะวิ่งเข้ามาปุ๊บผมก็ค่อยจะม้วนขึ้นไปแบบนี้นะทุกคนนะไม่ใช่ม้วนไปตรงๆนะเราต้องม้วนกลับแดนตัวเองก่อนแล้วก็ม้วนขึ้นบนนะทุกคนเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างแบบนี้นะทุกคนนะดูสมมุติว่าเราขึ้นบนแบบนี้แล้วก็หมุนมาด้านล่างแบบนี้เป็นครึ่งวงกลมแบบนี้นะทุกคนแล้วก็มาแดนฝั่งเขาเหมือนเดิมนะทุกคนแต่ไม่ช้าขนาดนี้นะทุกคนนะเร็วกว่านี้นิดนึงนะอย่างเช่นจังหวะนี้ทุกคนดูถ้าเรามาด้านล่างแล้วก็ม้วนขึ้นบนแบบนี้ถ้าเรามาบนแล้วก็ลงล่างแบบนี้ทุกคนความเร็วก็จะประมาณนี้นะทุกคนดูปุ๊บแบบนี้ความเร็วก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะก็ไปดูกันเลยครับว่าเวลาเล่นจริงแอดจะเล่นยังไงก็มาดูกันในเกมกันได้เลยนะทุกคนผมจะจำลองเหตุการณ์ที่เล่นจริงให้ทุกคนดูเลยนะดูอย่างเช่นจังหวะนี้เวลา ผมจะให้เขาเข้ามานะผมจะล่อให้เขาไปด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะแล้วค่อยจะหมุนนะทุกคนเดี๋ยวจะหาจังหวะหมุนให้ทุกคนดูนะดูอย่างเช่นจังหวะนี้ปุ๊บม้วนกลับแบบนี้เขาจะวิ่งเข้ามาม้วนกลับแบบนี้ม้วนหลอกหนึ่งสองแบบนี้เห็นไหมทุกคนเขาจะไม่ค่อยกล้าเข้าบอลนะนี่ผมเล่นแบบลงแรงเลยนะทุกคนนะดู โดนเวียร่าชนไว้ว่ะทุกคน เดี๋ยวมันจะมีจังหวะม้วนให้ทุกคนดูอยู่นะทุกคน ดูช้าๆพร้อมกัน ชิปออกมาก่อนนะ เดี๋ยวถ้ามีจังหวะเดี๋ยวผมจะม้วนให้ทุกคนดูนะ มาดูแทงมาก่อนลูกนี้ เดี๋ยวผมจะยิงก่อนเลยจังหวะนี้หูยยังติดเซฟว่ะทุกคน มาค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ผมจะไม่ได้ตัดคลิปให้ทุกคนดูเลยนะ ผมจะแบบค่อยๆอธิบายไปแต่ละจังหวะให้ทุกคนดูเลยนะ เดี๋ยวมันจะแบบเร็วเกินไปเดี๋ยวทุกคนดูไม่ทันนะทุกคน โขกมาก็ไม่ได้ว่ะ โขกไปก่อนลูกนี้ โอ้โห ได้ฟาวล์ว่ะทุกคน มาเราได้เตะฟรีคิกนะทุกคน เดี๋ยวเรายิงฟรีคิกลูกนี้เข้าก่อนนะ เดี๋ยวถึงจะมีแต่ละจังหวะจังหวะให้ทุกคนดูนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะจังหวะนี้นะ มาเปิดโค้งโอ้โห สามเหลี่ยมเลยทุกคน โอ้โหลิโอเนลเมสซี่ คมจริงๆนะลูกนี้นะ โอ้โห สามเหลี่ยมเลยนะทุกคนดู โอ้โหเขาไม่ให้ดูด้วยว่ะ มาเริ่มใหม่แล้วนะทุกคน เดี๋ยวมันจะมีจังหวะม้วนให้ทุกคนดูอยู่นะ เอาง่ายๆเลยก็คือเวลาเรารับบอลเราห้ามสปีดเด็ดขาดนะทุกคน รับบอลแล้วเราต้องไปด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะ แล้วค่อยม้วนกลับมาด้านเดิมนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนดูหักไม่ได้ทุกคน ไปแล้ว ออกมาเนตเวท ทำไงดูเขาจะม้วนหนีเราหรือเปล่า แล้วก็ไม่เข้าบอลนะทุกคน ก็ดักดักไว้ก่อนไปแล้วจังหวะนี้ ไลกาดแทงมาลิโอเนลเมสซี่ โอ้โห ไม่เอาบอลเฉยเลยเมสซี่เรา โอ้โห อะไรวะเนี่ยทุกคน ปั่นฟรีคิกเข้าแล้วก็ไม่เอาอะไรเลยว่ะ มาดูกันต่อ ยังไง ซีดอฟ เปลี่ยนออกมาก็ยังติดกุลิต ดูผมจะม้วนให้ทุกคนดู ลากขึ้นไปก่อนแบบนี้ แล้วเวลาเขาเข้าค่อยม้วนแบบนี้นะทุกคน อันนี้อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเมื่อกี้นะ แต่ได้แบบความแข็งแกร่งนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูจังหวะต่อมาเรื่อยๆนะทุกคนดู ให้มา เบิร์นไปก่อน ตอนนี้มันยังกุกฉิกไปมาอยู่นะทุกคน อ่า จังหวะนี้แหละดู ไหลมายิงก่อน เกือบพอทุกคน เกือบได้นะเมื่อกี้นะ ดูเขาทำไง เฮดเวดแทงมาโหติดสบาย ดูผมจะม้วนให้ทุกคนดูนะ ไปด้านบนก่อน แล้วก็ค่อยม้วนกลับมาด้านเดิม เห็นไหม เขาจะแบบ เอ ไอ เขาจะแบบชะงักไปจังหวะหนึ่งนะทุกคนนะ ทำให้เราหลุดง่ายมากนะ มันเป็นมุมบั๊กอยู่แล้วอะทุกคน เวลาเราหมุนแบบนี้มันจะทำให้ เอ ไอ ของเรามันวิ่งเหมือนวิ่งอ้อมอะทุกคน ทำให้เราพลิกแล้วหลุดง่ายยิ่งขึ้นนะทุกคนนะ เวลาเขาเข้าบอลพรวดแบบนี้เราก็สามารถทำแบบนี้ได้นะทุกคน ก็ลองไปฝึกได้นะทุกคน มาดูกันก่อนจังหวะนี้โดนดักแต่ก็ ยังได้อยู่นะ มาลิโอเนลเมสซี่ดูเห็นไหมม้วนมาให้เราดึงหนีไปก่อนแล้วก็ค่อยม้วนกลับมาที่เดิมนะทุกคนดู แต่จังหวะนี้โอ้โห เสียดอฟพูดแข็งหมดทุกคนไปแล้วจังหวะนี้หลุดแล้วลูมินิเก้ทันไหมคานาวาโรชนไว้โอ้โหคุกคิกคุกคิกอื้อหือเกือบว่ะทุกคน เกือบโดนตีไข่แตกนะเมื่อกี้นะ มาเปิดออกมาก่อนยังไง ไหลออกมาก็ติดตุลาม โอ้โหส่งไม่ดีเองลูกนี้นะทุกคนไปแล้วเขาจะเปิดแล้วทุกคน เปิดจริงด้วยก็โขกเคลียร์ไว้ก่อน มาจังหวะนี้แหละ เกมชนกับพี่ดูพลิกโอ้โหหันหลังส่งทุกคนเสียหลักไปนิดนึงนะเมื่อกี้นะ มาก็น่าจะหมดเวลาแล้วดูทุกคนผมจะม้วนให้ทุกคนดูดึงมาด้านล่างก่อนแล้วก็ขึ้นบน หมดเวลาก่อนว่ะทุกคน ยังไม่ได้โชว์หมุนเลยนะเมื่อกี้นะ มามาเอาใหม่ครึ่งหลังนะทุกคนเดี๋ยวผมจะหาจังหวะม้วนให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะมายังไงชิวมา โอ้โหยัง อืมส่งไม่ดีเองลูกนี้ไปแล้ว ยังดักได้อยู่ ไหลออกมาที่ลุดกุลิต เข้ามากลางเล่นง่ายๆนะทุกคนนะไม่ต้องรีบนะ มา ไหลมา จังหวะที่ไม่มีคนเข้าเราแล้วเราค่อยสปีดนะทุกคน ดูจังหวะนี้ปั่นโค้งโอ้โห โอ้โหบินเกินลูกนี้ทุกคน ยังไงยังได้อยู่ไหม โอ้โหไปแล้วลุมยังดักได้อยู่ รอจังหวะม้วนไม่มีใครเข้าอ่ะทุกคน แต่ถ้าจังหวะไหนเสี่ยงเราก็ไม่ต้องม้วนนะทุกคน มาเบิ้ลหนึ่งสองโอ้โหไปแล้วจังหวะนี้โคตรง่ายทุกคนแล้วก็ชิปเข้าไป นิ่มนิ่มโอ้โห ง่ายมากนะทุกคนลูกนี้นะ แบบถ้าเขาแบบ ไม่ตั้งใจเล่นเกมรับนี่ก็จะทำให้หลุดง่ายแบบนี้แหละทุกคน ถ้าใครแบบกดไล่บอลออโต้นี่ยิ่งหมุนง่ายกว่าเดิมอีกนะทุกคน มาดูจังหวะนี้ม้วนหนี แล้วก็ม้วนหนี มา จังหวะนี้แหละเบิ้ลไปอีกแล้วทุกคนฟิลิปลามขออีกหนึ่งประตูแล้วเราจะเล่นแล้วนะทุกคนลูกนี้ยกโขกโอ้โห โอนกูหรือเปล่าวะทุกคนมันไม่ได้กดดีใจนะเมื่อกี้นะโอ้โห โอ้โหโอนกูยิงด้วยทุกคน มาเดี๋ยวผมจะม้วนให้ทุกคนดูแล้วนะ ทุกคนก็จะรู้กันแล้วแหละว่าวิธีม้วนม้วนยังไงนะโอ้โหแต่จังหวะนี้ไปแล้วลูมินีเก้นิ่มนิ่มโอ้โห มัวแต่พูดนะทุกคนนะลืมแบบ ลืมกดดักเลยนะเมื่อกี้นะก็เลยทำให้หลังเราลอยนะ มาไม่เป็นไร เราก็นำอยู่เยอะอยู่นะทุกคนดูจังหวะนี้ม้วนมาหนี เข้ามาสิ โอ้โหเขาไม่เข้าว่ะทุกคนเขาเริ่มดักทางได้แล้วนะดู นี่ไงล่ะม้วนหนีดื้อๆเลยทุกคน ม้วนออกมา พลิกออกมาที่ยูริโนเมสซี่ จีไปก่อนแล้วม้วนหนีดู ม้วนมาแบบนี้โอ้โหฟาวหรือเปล่าโอ้โหไม่ฟาวด้วยว่ะทุกคน โอ้โหนึกว่าฟาวนะเมื่อกี้นะ ชนหลังเมสซี่โคตรแรงนะทุกคน ดูมาเราจะไม่ยิงนะทุกคนเดี๋ยวสกอร์มันขาดเกินเราม้วนเล่นก่อน ดูม้วนมาล่างแล้วก็ไหลมายิงลูกนี้แหละ อ เกือบไปแล้วนะเมื่อกี้นะ
En esta clase de jugadas
เกือบได้ประตูที่สี่มาแล้ว
no queda otra que felicitar al arquero.
นะทุกคนดู
Todo el mérito fue suyo.
ขึ้นบน แล้วดู พาม้วนขึ้นบนก่อนม้วนลงล่างขึ้นบน
Una tajada fantástica.
แล้วเมสซี่พาม้วนหนี
Messi.
แล้วจะรอจังหวะเขาเข้า พวดโอ้โห
Estaba limpio con el cuerpo y le gana la pelota.
ไปเลย ทุกคน เวียร่าโคตร แข็งว่ะทุกคนโอ้โหหลุดเลยไหมลูกนี้แทงมาโอ้โหหลุดเลยทุกคน
Linda pelota, qué bien lo vio. Está habilitado dentro al arco.
จังหวะนี้นิ่มนิ่มโอ้โห เล่นเกินไปนะทุกคนโดนเลยนะ
¡Golazo! ¡Qué golazo! De Rummenigge, el autor del gol.
โอ้โห ตอนนี้เขาตีไข่แตกตีตื้นมาสองประตูต่อสามแล้วนะทุกคน
Señoras, señores, amigos del fútbol, esto se está poniendo apasionante.
เขาตีไข่แตกนานแล้วนะแต่ว่า จังหวะนี้ไปแล้วโอ้โห
Los para llegar a la igualdad.
ห้าวะทุกคน เดี๋ยวผมจะยิงอีกสักหนึ่งประตูนะเดี๋ยว
Fue el ejemplo perfecto de cómo se tiene que hacer un contraataque.
เขาตีเสมอ นะเดี๋ยวแรงเราลดนะทุกคน
Recuperaron la pelota en la mitad de la cancha
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
y ya
เกือบซะแล้ว
todos sabían lo que tenían que hacer.
เดี๋ยวเขาจะตีเสมอได้นี่โอ้โหไม่สวยเลยนะไม่เท่เลยนะคลิปนี้
Ahora la diferencia es solamente de un gol.
มา จังหวะนี้ยังไงโขก
Hicieron un gran trabajo para cortar la distancia.
เราได้หมุนไม่ กี่ช็อตเองนะทุกคน
Si no pierden la serenidad,
แต่ก็ได้หมุนเยอะอยู่นะเกมนี้นะ ทุกคนก็ น่าจะเข้าใจ
se les va a presentar otra oportunidad.
แล้วนะทุกคนนะเวลาการหมุนของเรานะให้เราขึ้นบนลงล่าง
Spezia está apretando el ataque, pero no sé si le va a alcanzar para llegar al empate.
แล้วก็ลงล่างขึ้นบนแล้วก็หมุน ตามที่ผมสอนไป ในต้นคลิปไปแล้วนะทุกคนนะ ก็มาดูกันต่อ ยังไงแทงออกมาโอ้โหตอนนี้เขาจะแบบพับสนามบุกเรายับยับเลยว่ะทุกคนเขาจะกดเรายับเลยว่ะครึ่งหลังไม่ถึงสิบนาทีเขาจะบุกเราจะยับแล้วนะ
Seedorf. Nedved. El resultado no está sellado
แต่จังหวะนี้จี้ไปก่อน
ni mucho menos.
ม้วนหนีมา
Tienen que seguir atacando con intensidad en estos últimos minutos.
ม้วนหนีมาเห็นไหมทุกคนมัน จะแบบ เอไอ มันจะ แบบ เอ ไอ มันจะวิ่งอ้อมเราอัตโนมัติเลยนะเวลาเราพลิกนะไม่รู้ว่าเป็นอะไร
Interrumpe el ataque, interceptando el balón.
มันจะดึงขับยากนิดนึงนะทุกคน
Estaba muy concentrado. Pasa al hueco.
ถ้าเราไปเจอคนที่ม้วนจริงๆนี่โอ้โหทุกคนโคตรหัวร้อนนะถ้าใครโดนนะก็จะประมาณนี้เลยนะก็ลองเอาไปฝึกเล่นกันดูได้นะทุกคนนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะทุกคนถ้าคนสมาธิไม่ดีหรือว่าเล่นไม่ค่อยเก่งเราอย่าไปม้วนเยอะนะทุกคนไม่งั้นเราจะโดนฉกแล้วไปยิงได้นะทุกคนนะ
Qué bien llega esa pelota y
แต่ก็ฝึก ฝึกบ่อยๆอะทุกคนเดี๋ยวมันก็ชินเองนะแล้วก็เล่น
bien pone la cabeza para desviar la trayectoria.
จับทางได้เองจับเวลาการเขาจะวิ่งมาหรือว่าเวลาการเราจะม้วนแบบนี้มันก็จะได้
Tienen el triunfo asegurado.
จังหวะเองนะทุกคนนะถ้าเราฝึก
¿Quiere que le diga? Para mí,
บ่อยๆนะ
esta historia parece sentenciada.
ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้นะก็ลองไปฝึกตามกันดูได้นะถือว่ามีประโยชน์มากๆนะสำหรับคนที่ยังเล่นไม่เก่งนะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับหรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอห้าร้อยไลค์นะทุกคนครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ